ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ ในถังนี้นะครับ หกลิตรนะครับ ใส่ได้หกลิตร ขั้น ถังน้ำผสมน้ำยานะครับ เปิดฝาผสมน้ำยาใส่ไปในถังนี้นะครับ ใส่ลงไปในถังนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ให้แน่นนะครับ อย่าให้อากาศออก ปิดฝาให้แน่น ก็มีแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นตัวสตาร์ท นะครับ ต่อสายรีโมทคอนโทรลเข้าไปตรงนี้ นะครับ พอต่อสายรีโมทคอนโทรลเสร็จเรียบร้อยนี้สตาร์ท โช้คก่อนนะครับ โช้คก่อนพอสตาร์ทติดแล้วก็ปิดโช้คลงมานะครับ ก็มาเปิดน้ำยานะครับ ตัวนี้เพื่อจะปล่อยน้ำยาในถัง นะครับครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์นี้เสร็จก็มา สตาร์ทกดตุ่มสีแดงนะครับพอไฟติด แล้วกดสีเขียวอ่าพอเครื่องสตาร์ทติดแล้วประมาณรอสักพักนะครับเนี่ยจะขึ้นมาถึงขึ้นศูนย์จุดสอง นะครับ จะสัญญาณไฟตัวแดงขึ้นนะครับ สีแดงขึ้นเสร็จสตาร์ทตัวนี้นะครับ ตัวนี้สตาร์ท โช้คก่อนนะครับ โช้คก่อนพอสตาร์ทติดแล้วก็ปิดโช้คลงมานะครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วรอสัก สามสี่นาทีนะครับ ไฟตัวนี้ติดนะครับ ไฟนี้ติดขึ้นมาแดงๆ แล้วก็มากด หนึ่งสองสามน้ำยาหัวที่หนึ่งก็กดหนึ่งน้ำยาก็จะออกหนึ่งกดสองน้ำยาก็จะออกสองนะครับ ตัวนี้รีโมทบังคับด้วยแต่ละหัวนะครับ ทีละหัวทีละหัวได้เลยครับ